ไม่ถ่าย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่าง
ยังไงก็ได้เหรียญกาหารรออะไรเหรียญกาหาร
มองไหนวะ
มองที่
เท่าไรบอก
สตอปไปก่อน
แห่งบ่าพลังนี่
กำไว้กำไว้อยู่
จะเส้นของเขาครับเส้นของเขาย้อยใหญ่ ใหญ่
กำ
เห็นชัดเลยนะครับ
กำปล่อยกำปล่อย
มันเจ็บป่ะครับโอ้เจ็บ
แค่มันกัด
เป็นเดี๋ยวเบิ่งงานนี้เราเดี๋ยวเบิ่ง วัดบ่โต
บอลมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีเลือดแตก
เจ็บเจ็บ
เจ้าจุฬา
อันเอาพัตเตอร์ให้อายไหมฮะ
นนท์เอาให้เนี้ย
สองเซนเด้อ นี่จะเป็นสังคมเยอะ
เร็ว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 
บ่แม่นอันแปะไว้นะแม่เพิ่น
เร็วเร็วมันเจ็บได้นี่บักเพื่อนมันเจ็บได้นี่ คือว่าได้ของเธอถูกมันคือว่าเจ็บดอก อันนี้เจ็บข้างนี่
เอากับพ่อด้วยกันไง
ขึ้นเตียงได้เลยขึ้นเตียง
ต้องการที่คุณแต่ว่าที่มาบอก
นี่ครับหน้าตา ครับ ตึงครับ เห็นว่ามันตึงๆไหมครับมันตึงขึ้นมาเลยนะครับ
ไม่ตัดพวกตัดพวก
เดี๋ยวคนเอา ไม่ดี ดีๆไม่กันโชว์ ผมเนี่ยปากปาก เอาปะ เอ้ยเนาะ
นี่ครับรายงานก็รายงานนะครับกับนนท์